ยางเป็นขนาด 185/55 R16 นะครับ แล้วก็นี่เป็นลายล้อของเจ้า NETA V2 กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ grille นะครับ ในส่วนไฟหน้าก็มีการจัดรายละเอียดของ กันชนหลังไฟท้ายด้านหลังนะครับก็ สวัสดีครับผมวิทูลจาก Drive Motoring นะครับวันนี้เราก็อยู่กับรถที่ยังไม่ได้มีการเปิดตัวจากค่าย NETA นั่นก็คือ NETA V2 หรือว่า NETA V Minor Change นั่นเองโดยรถรุ่นนี้ เขาก็ยังไม่ได้ให้สเปคอะไรเรามาเลยนะครับก็ให้มาดูตัวรถเปล่าๆกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยสายตาเปล่าก่อนนะครับว่าเจ้ารถรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนหน้าตาเป็นอย่างไรมีความสวยงามมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไงเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของ NETA V2 นะครับหรือว่า NETA V ที่มีการ Minor Change แล้วนั่นเองนี่สิ่งที่สังเกตเห็นชัดๆกับการเปลี่ยนแปลงก็คือในส่วนของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบกริลนะครับพร้อม มี เม็ดโครเมียมนะครับก็ดูแล้วมีความสปอร์ตมากขึ้น ในส่วนไฟหน้าก็มีการจัดรายละเอียดของ ภายในของโคมไฟใหม่นะครับ ดูกันไปรอบๆนะครับ ด้านข้างยังให้ความรู้สึกเหมือนเดิมนะยังดูแล้วไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร การเปลี่ยนแปลงชุดใหญ่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของด้านท้าย นะครับด้านท้ายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกันชนหลังไฟท้ายด้านหลังนะครับก็ จะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแล้วก็ดูสวยขึ้นดูแล้วมีความหรูหรามากขึ้นนะครับกันชนนี่ ก็จะเป็นแนวเรียบ ก็ดูคล้ายๆกับ SUV จากฝั่งยุโรปไม่น้อยเลยทีเดียวนะ ด้านท้ายมีใบปัดน้ำฝนหลังมาให้อย่างเรียบร้อยนะ ด้านท้ายนะครับที่เก็บของก็กว้างขวางเหมือนเดิมนะ อันนี้ยังดูเราไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ครับนี่ในส่วนของไฟท้ายดูกันเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ กันชนท้ายนะครับ มีความเรียบหรูดูดีมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะครับ ด้านนอกหลักๆก็จะเปลี่ยนเนี่ยครับประมาณนี้ หน้าใหม่ท้ายใหม่นะ ด้านใน จอ แสดงผลนะครับเกี่ยวกับข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะ อันนี้จอกลางขนาดใหญ่ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับก็เป็นแบบ LED คู่นะครับ กระจกมองหลังนี่ เป็นแบบไร้ขอบนะครับ การดีไซน์ภายในก็จะใช้ สีเบาะสีภายใน สีเดียวกับตัวรถนะครับก็มีการเล่นแบบ two-tone เบาะก็จะเป็นสีขาว สลับกับสีฟ้านะครับรวมทั้งแผงประตูที่เป็นแผงสีดำก็มีการบุ หนังสีฟ้าสลับไปด้วยนะ เบาะด้านหลังก็เป็นประมาณนี้ นะครับ โอเคสรุปโดยรวมนะครับณตอนนี้ NETA V2 นะครับก็ NETA V Minor Change เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนหลักๆก็ในส่วนของด้านหน้าและด้านท้ายนะครับรวมถึง interface ของจอภายในด้วยแต่ว่าตอนนี้รถเป็นแค่ demo แล้วก็มีความไม่สมบูรณ์แบบอยู่ก็เราก็เลยยังไม่ทราบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง ขนาดไหนนะครับรวมถึงข้อมูลของมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ด้วยเพราะว่าตอนนี้ยังถือว่าเป็นความลับอยู่ก็เหมือนการให้เขามาเป็น sneak preview กับตัวรถเปล่าๆซึ่งยังไม่ให้ข้อมูลอะไรที่ชัดเจนนักแล้วก็ เราก็ไม่กล้าให้ข้อมูลที่เป็นการคาดเดาไปด้วยรอดูการเปิดตัวจริงแล้วก็ ดูรถที่มันสมบูรณ์แบบจริงออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ preview ให้ท่านผู้ชมทราบอีกทีรวมถึงถ้าเราได้มีโอกาสในการขับขี่ทดลองขับเจ้า NETA V2 นี้ด้วยนะครับเราก็จะได้รายงานถึงสมรรถนะการขับขี่นิสัยที่ดีและไม่ดีหรือนิสัยที่ เราชอบและไม่ชอบสำหรับเจ้า NETA Minor Change นี้ด้วยนะ ก็ลองดูครับนี่ผมมานั่งเบาะหลังแล้วก็ รู้สึกว่าเบาะหลังเอาจริงๆถ้านั่งใกล้ๆอ่ะพอได้อยู่นะแต่นั่งยาวๆน่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ดูส่วนตัวเพราะว่า เบาะมันมีความต่ำ นะครับเวลานั่งเนี่ยมันก็เหมือนต้องนั่งชันเข่าอ่ะเข่ามันจะลอย จากเบาะค่อนข้างเยอะนะครับก็ถ้านั่งใกล้ๆน่าจะโอเคนั่งไกลๆไม่น่าจะโอเคสักเท่าไหร่นะแต่ว่าพื้นที่ก็ถือว่า มีให้ประมาณนึงก็พอไว้วานอาศัยใช้งานในเมืองดีเดินทางไกลน่าจะเหนื่อยรวมถึงระยะทางวิ่งของแบตด้วยก็ ไม่น่าจะเหมาะกับการใช้งานเดินทางไกลสักเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนด้านหน้าและด้านท้ายที่โดยส่วนตัวรู้สึกว่าดูดีขึ้นสวยงามขึ้นดูหรูหราขึ้นนะครับก็เดี๋ยวลองมาลุ้นราคาอีกทีนึงนะว่าตัว Minor Change เนี่ยจะมีการปรับราคาขึ้นหรือปรับราคาลงหรือเปล่า ก็ลองดูครับตลาดไฟฟ้ารถไฟฟ้ายุคนี้มีการแข่งขันที่สูงแล้วก็ดุเดือดกันมากมายนะครับ ก็ มาจับตาดูกันทีว่าทาง NETA จะส่งเจ้า NETA V Minor Change เนี่ยมาในรูปแบบไหน ราคาเป็นอย่างไรแล้วก็สเปคจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ก็อดใจรอกันอีกนิดหนึ่งนะ อันนี้ก็ดูคร่าวๆเป็นแบบ sneak preview ไปก่อนนะครับว่าให้เห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยวดูกันใหม่ในคลิปหน้านะ ว่าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ